โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาคราฟอันนี้กัน ไม่อันสุดท้ายกำไรหรือเปล่า เออ นี่เลยแชร์ของตามนี้เลยเราจะได้ห้าดาวเลย จะได้ lucky เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่จะ boost size ห้าสิบเลยเหรอ sell boost หนึ่งร้อย แล้วก็เว้ยได้ speed check สามสิบ ได้ cap สองร้อยดูดิจะได้เท่าไหร่ หายากเลยสองตัวเนี้ยไอตัวเนี่ย ไอไอสีแดงหายากมากเลย ปึ๊บ โอ้ ร้อยร้อยห้าสิบ โอ้ยสาม ร้อยสิบสี่เองเช็คโอ้โห lucky ร้อยร้อยเก้าสิบเลยเหรอ โอ้ ว่าดีไหมทุกคน ออฟนี้ดูดิ คือสิ่งที่ได้มา บอกว่ามันจะได้เนี่ยโอ้ lucky ถือว่าเยอะนะสองร้อยเฮ้ย เฮ้ยเราได้ขั้นโกเลยฮัลโหล มัน up size เราตีออกมาเป็นขั้นโก ดิทุกคนดูเห็นไหมข้างล่าง จาก lucky ที่เมื่อกี้ได้ร้อยเก้าสิบใช่ไหมเราตีติดขั้นโกขั้นคราฟของอะมันขั้นโก มันบวกเป็นสองร้อยสามสิบแล้ว cap เป็นร้อยแปดสิบแล้วก็ speed check เป็นสิบเจ็ด boost size boost สามสิบหก sell boost นี่ดีกว่าหนึ่งร้อยคือเวลาเราขายของมันก็ได้ตายเยอะขึ้น แล้วสายดู อันเก่าเราจะเป็นตัวเออ ตัวที่ไม่มี lucky นะอันใหม่จะไม่ lucky แต่ว่าอันนี้มันจะเช็คเร็วกับขุดแรง แล้วก็ ช่องช่องสล็อตเราจะหายไปสามร้อยแปดสิบเลย เออแต่ตรงนู้นจะได้ lucky เยอะกว่า sell boost จะแบบเยอะมาก คือเราใส่แบบดีไหมทุกคนเดี๋ยวลองดู นี่สิเฮ้ยมันเป็นมงกุฎเลยทุกคนตอนแรกเรานึกว่าเป็นกำไลมันเป็นหมวกเหรอ ลองใส่เก่าสิ เนี่ยมันใส่แล้วไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ย พอเราใส่เนี่ยกลายเป็นหมวกเฉยเลย เป็นชามหมวกเนี่ยเป็นกุฎมังกร ตอนนี้ lucky เท่าไหร่โอ้เจ็ดร้อย เออเดี๋ยวเราลองใส่มาดิ ออกดิ โอ้ยเหลือสี่ร้อยก็บวกเยอะเหมือนกันนะสี่สี่ร้อยห้าเนี่ย เราใส่ไป ไม่จะร้อยกว่าเลยทุกคน แล้วก็อันเก่าไปเก็บในคลัง ตรงนี้มันทำให้ขุดแรง นะทุกคนดราก้อนนะ ที่เหลือก็เก็บเข้าคลังไปเลย เอ้ได้มงกุฎมาแล้ว เราไปลอง ใช้ที่ว่า lucky มันจะได้เยอะจริงเปล่าทุกคน เดี๋ยวไปดูกัน นี่เราก็เพิ่งมาเล่นนะ เออซื้อไปเยอะๆเลย ซื้อเผื่อพรุ่งนี้ไปเลย เราจะซื้อออฟให้หมด lucky เยอะๆไปเลย ซื้อนี่ด้วย ก็จะไปซื้อมืออื่นต่อ เดี๋ยวเราโทเทมไปด้วย จำไม่ผิดเหมือนจะมีโทเทมอยู่ มีไหมมีแต่โทเทมขุดแรง เทมตัวเต็งไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคเรา warp ไปที่ เอออันนี้ก่อน เราต้องไปเอา buff เพิ่ม เราจะไปซื้อ buff ให้หมดเลย เออแต่ว่า buff ที่นู่นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเฮ้ยอะไรมา solar flare เวทตอนเอ้ยคือ buff อันไหน เนี่ยโซล่า ใครจะซื้อนี้ไปด้วยบวก luck ห้าสิบ นี้เผื่ออนาคตไปเลย เลยแล้วก็ไปซื้อมืออื่นต่อ เราต้องซื้อ buff ให้ครบโอ้มีดาวตกมาด้วย พอมันตกมาใช่ไหมเราก็จะได้ ได้ปะการังเยอะ เออ ไปเราไป นี่เลย ซื้อ buff ให้ครบตอนนี้เท่าไหร่นะแปดร้อยแล้ว มันซื้อ buff อันนี้อีก ก่อนดูหน่อย นี่ buff นี้บวกเยอะมาก อันนี้เป็น lucky หนึ่งร้อย อันนี้ก็บวก speed ขุด อันนี้ไปสองขวดเลย โอเค เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรมันตกมาไม่รู้ ไปเดินดูดิ นี่ขุดได้ไหมอ่ะ จะตกไปตัวนะ โอ้ตอนนี้คูณพันสี่แล้ว นี่ไง เรามาขุดตรงนี้ดีกว่าไหม เฮ้ยถ้าใครจมน้ำอ่ะ ใช่ นี่ของเราหรือเปล่า แค่ของเราของคนอื่น ตรงนี้มีหลุมเกิดไหม มีดาวตกตกมาหรือเปล่า ไม่มีเลย เศร้าใจเลยนะ ไม่เป็นไร เราขุดตรงนี้เอา ไป เอา ขุด auto ไม่ได้เหรอ โอ้ขุดไม่ขึ้นเลยทุกคน power การขุดของเราไม่มีทุกคน เห็นไหมเราขอดกำไรนั้นออกไปอ่ะ คือมัน lucky เยอะจริงแต่ว่ามันไม่มี power มันมีกำลังอ้าวตรงนี้มี นี่เกิด เราก็เลยต้องวางโทเทมไว้ตรงนี้ ไป เห็นไหมเราเราขุดเราเช็คเบาลง เพราะเราไม่มีอ่ะนี่ เห็นไหม เจิบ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 ได้อะไรมา ได้แร่อะไร แร่อะไรสิบเอ็ดล้านเอง มันเพิ่มโชคจริงหรือเปล่าเนี่ย มงกุฎของเรา ทุกคนคิดว่าไงดีไหม เดี๋ยวเราหลีเสียงหน่อย เสียงมันดังเกิน นี่มันเพิ่มโชคแล้วใช่ไหมนะ เออแต่ยังไม่มีคูณสองนะ เห็นบางคนเนี่ยไอ้ตรงเนี่ย lucky แบบสี่ห้าหมื่นเขาทำไงอ่ะ ใครรู้สอนหน่อย เรายังได้ไปหลุมดำเลย อยากไปหลุมดำ วันนี้เรากำลังทำ quest อันนี้อยู่ เนี่ยมันให้หาอะไรเนี่ย อีกแปดอันแล้วนี่อีกสี่อัน จะได้ไหม เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราเปิดหนังสือดูก่อน ตรงนี้มันได้หรือเปล่า เออ โทรอ้าวมันได้ที่นี่หรอ นี่ไงได้ อันนี้ แล้วก็ขาด aqua aqua มีด้วย เออ ก็ drop ตรงนี้ด้วย โอเค กดต่อ หรือว่าเพราะเราเพิ่มอันนี้หรือเปล่าช่อง เราไปเอา buff มาเพิ่มเพิ่ม capacity อุ้ย อันนี้มันเยอะไงไอ้ cap อะ cap มันเยอะเกิน มันก็เลยขุดนานหน่อย cap เยอะเลยขุดนานนานเลยคุณได้ diamond ด้วย งั้นได้แล้วเนี่ย เห็นบาร์ได้หรอ เอานี่ไปใส่รีปิกทิม รัวเชียว โอ้โหทุกคนเราเห็นอุกกาบาตตกตรงนี้ ขอเก็บเลยแล้วกัน มันเยอะมากเลย ขออนุญาตเก็บนะ อันนี้ไม่ใช่อุกกาบาตนี่หว่า ดูซิ นี่เหมือนจะได้มาหลายอันอยู่นะ อุกกาบาต นี่ จะตกมาอีกไหมทุกคน เพราะเหมือนเราจะได้ยินเสียง ตกในน้ำหรือเปล่า มีไหมมีไหม ไม่ไม่โอเคเปิดเลย ได้เกลือหมดเลยทุกคนจบแล้ว เกลือทุกดอกเขาบอกว่ารักกัน เนี่ยช่องเก็บของเรามันน้อยลงเห็นไหมมันจากเมื่อกี้พันสี่ มาเหลือนิดเดียวเลย ไปขุดต่อแต่ว่าเราแคปตรงนี้ได้แคปเพิ่ม เราเราขาดเสาลักกี้อะเราไม่ได้ซื้อเสาลักกี้ โอ้ได้ได้มาเต็มเลย จุฬาดังตึ้งตึ้งตึ้ง โอเค เหมือน เหมือนจะไม่ได้อะไรดีเลย โอเคทุกคนขออนุญาตไป เอ เอฟ เค ขุดต่อนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปแล้วนะทุกคน